สวัสดีครับ พบกับผมอาร์ตสีดั้งกับอีเวนต์พิเศษนะครับผมไฮไลท์การแข่งขัน Smartheart and Meo Champion Cup ครั้งแรกนะครับผมศึกลุยไถแรกของประเทศไทยนะครับผม ในกระดานที่สามนี้เองเนี่ยนะครับแต่ละทีมนะผมก็ต่างแพ้ไปคนละหนึ่งกระดานนะครับผมเพราะฉะนั้นในฝั่งทีม Meo เองที่ไอโกะเพิ่งแพ้ไปนะผมก็ต้องส่ง นะฮะนักหมากล้อมคนใหม่เข้ามาแข่งขันแทนนะครับผมซึ่งใน กระดานที่สามนี่เองเนี่ยคนที่เข้ามาแข่งขันเองเนี่ยก็เป็นน้องเจ๋งเองนะผมที่ เรียกว่าในอดีตเนี่ยผมก็เป็น นักหมากล้อมที่อายุน้อยที่สุดที่ขึ้นดั้งนะครับผมแล้วก็ พัฒนาฝีมือมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าเสียดายนะครับเพราะว่าสถิตินี้ตอนนี้คือมีน้องการทำลายอันนั้นไปนะครับผมแต่ว่าฝีมือน้องเจ๋งเองในช่วงหนึ่งก็เรียกว่าโอ้โห top form ที่สุดนะครับผมแข่งอะไรก็เรียกว่า ได้รางวัลตลอดเป็นแชมป์ตลอดนะครับผมซึ่งก็ การแข่งขันนี้ก็ร่วมจอยด้วยนะครับผมก็ถูกส่งมาท้าชิงกับแก๊ปนะครับผมสีดังทั้งสองคนก็คือสีดังทั้งคู่นะครับผมก็ไปชม กระดานนี้ไฮไลท์กันได้เลยครับ มาชมไฮไลท์กระดานที่สามกันเลยนะครับผมกระดานนี้เองเนี่ยก็ต่างคนนะฮะก็เจ๋งเองถือหมากสี เจ๋งถือหมากสีดำนะผมส่วนแก๊ปถือหมากสีขาวต่างคนก็ต่างเปิดหมากค่อนข้างจะ ง่ายๆนะผมช่วงต้นนะฮะจนกระทั่งนะผมศึกที่เกิดขึ้นในกระดานนี้ก็คือศึกที่อยู่บริเวณ มุมซ้ายล่างของกระดานนะผมบริเวณนี้เองเนี่ยขาวเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์ล้อมพื้นที่ซะแบบกลายเป็นแบบโอ้ใหญ่ซะขนาดนี้นะฮะถ้าเกิดว่าดำกระโดดเข้ามาบุกแล้วก็ทำลายพื้นที่ของสีขาวบริเวณนี้ไปได้นะครับผม ก็เรียกว่าแบบขาวเองก็กระดานนี้ก็ไม่ต้องมีพื้นที่กันแล้วนะฮะก็ไปลุ้นอีกทีก็ด้านบนตรงนี้ซึ่งก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะ แต่ว่าสำหรับกับสีดำเองก็ถ้าพื้นที่ของสีขาวเองหมดเหมือนกันดำเองก็อาจจะต้องหมดเหมือนกันนะฮะก็ต่างคนต่างไม่มีกันนะแต่ว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่าถ้าผมเป็นขาวเองเนี่ยบ้านขาวมันใหญ่กว่าบ้านดำไง ขาวมันควรจะต้องได้บ้านมากกว่าซึ่ง เอ ไอ เองนะครับผมก็ให้ สกอร์ให้ความเป็นได้ในการชนะนะครับผมถึงตอนนี้นะครับผม ให้ดำเนี่ยนะครับไม่ดีมาตลอดขาวดีมาตลอดนะครับขาว เอ ไอ คืออาจจะมองว่าบริเวณนั้นนี้น่าจะเป็นพื้นที่ของสีขาว จนกระทั่งนะครับผมบริเวณนี้ก็มีการเดินนะฮะ นะเนี่ย สำหรับผมเองผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนี้ย เอ ไอ ให้ยังไงนะแต่ว่าผมก็แม้แต่ในตอนคอมเมนต์เกมผมก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันเล็กละมันไม่ควรจะต้องไป ทำอะไรกับมันเป็นนี้เองกับผมแนะนำว่าถ้าคนเล่นหรือแข่งอื่นๆเนี่ยผมว่าเชื่อมไปเลยดีกว่า นะเชื่อมไปเลยเนี่ยปิดปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ในบริเวณนี้ก็คือมันก็คงต้องตายแน่ๆล่ะแกเขาเขาเบียดมาแล้วก็ต่อลงเนี่ยอันนี้เล็กน้อยไม่เป็นไรแต่เขาควรต้องตายก่อนบริเวณนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมแนะนำนะครับผม แต่ในเกมจริงเนี่ยพอไปต่อลงปั๊บเนี่ยเอาแล้วครับคือมันก็ต้องกระโดดเข้าไปอ่ะนะปล่อยให้บ้านหลังนี้ใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้อะซึ่ง พอหลังจากที่กระโดดออกไปเนี่ยนะฮะในรายละเอียดตรงนี้เราคงไม่ว่ากันละนะแต่เราก็ไปดูกันสุดท้ายเนี่ยที่หลังจากที่เม็ดนี้เนี่ยนะครับ อ่าเม็ดนี้เชื่อมปั๊บแล้วเม็ดนี้ก็ทะลุออกไปได้เนี่ย ความเป็นไปได้เนี่ยของสีดำเนี่ยพลิกกลับมาเลยครับผมจากตอนแรกเนี่ยไม่ถึงคือไม่ถึงครึ่งหนึ่งอะเม็ดนี้เม็ดเดียวครับผมสถานการณ์เปลี่ยนกลับมาตุ้มเดียวนะฮะดำกลับมาขึ้นประมาณ หก เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะน่าจะ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะนะก็คือเรียกว่าสถานการณ์ของสีดำพลิกกลับมาเลยนะครับผม แต่พอพลิกกลับมาได้ ไม่นานอ่ะนะจังหวะนี้เองเนี่ยหลังจากที่ตัดแล้วเนี่ย เอ ไอ เขาแนะนำบอกว่าให้ให้ทิ้งไปเลยนะปล่อยเขารอดไป นะผมปล่อยปล่อยรอดไปเลยแล้วแล้วก็กินมุมบริเวณนี้คิดดูแบบเนี้ย คือทะลวงเข้ามาทำลายไส้พุงเขาแตกเละเทะหมดแล้วเนี่ยนะครับผมแล้วก็ยังได้มุมของตัวเองอยู่เนี่ยอันนี้ เอ ไอ เนี่ยให้ดำดีกว่านะให้ดำดีกว่าแต่ในเกมจริงเนี่ยก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะไป เดินอะไรไม่รู้อะแล้วก็นะแล้วก็ไปเสียเซนเต้กับเนี่ย เนี่ยไปคือทั้งที่ตัวเองดำได้เซนเต้เนาะแล้วก็มัวแต่จะคิดจะไปโจมตีอะไรกลุ่มของเขาเนี่ยแล้วพอเขาจับกินเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นเอาบ้านที่เราควรจะต้องเป็นบ้านก็ไม่มีบ้านอยู่อีกนะฮะแล้วข้างบนเม็ดตัดอะไรก็ไม่คือไม่ได้เกิดอะไรประโยชน์อะไรกับสีดำแล้วไอ้สามสี่ห้าเม็ดนี้ของสีดำเองก็ก็มีปัญหานะแล้วดูว่าดำเดินไงต่อนะฮะเนี่ยเอาไปเอาตะลีอีกทีหนึ่ง เสียเซนเต้กับจุดที่มันไม่ควรเสียนะฮะซึ่งตรงนี้เองกราฟก็ควบกลับมาขาวก็ดีกลับมาตลอดนะครับผม นะจนกระทั่งนะก็เนี่ยนะขาวได้เซนเต้โอ้โหเม็ดนี้ใหญ่มากนะฮะ ก็เกมก็ ไม่ดีเลยนะผมสำหรับกับสี ดำนะฮะ ความเป็นได้สีดำก็ไม่ดีจนกระทั่งจุดสุดท้ายที่ เอ ไอ นะฮะ ให้โอกาสดำเป็นจุดสุดท้ายที่ตีนะผมคือจังหวะเม็ด นะเม็ดนี้เองนะครับเม็ดเม็ดนี้เองเม็ดเนี้ย เม็ดนี้จังหวะที่แอบมองนะครับผมถ้ายังเดินอย่างในเกมจริงปั๊บเนี่ยครับผมกระดานนี้ก็ปิดประตูชนะเรียบร้อยคือดำแพ้แน่นอนนะครับ เอ ไอ มองว่าเม็ดนี้นะครับผมดำควรจะต้องอัตลิ ถ้าได้อัตลิเม็ดนี้เนี่ยนะครับผมโอ้เปอร์เซ็นต์การชนะของสีดำพุ่งพรวดกลับมาเลยนะฮะอาจจะอาจจะชนะพลิกกลับชนะกลับมาได้เลยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ชนะเม็ดนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ไอเดียของเม็ดนี้อยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณยังจะต้องพยายามตัดอยู่นะครับผม เราก็จะเชื่อมกลับจากทางนี้แทนนะคือไม่ได้กลัวว่าสามเม็ดนี้จะตายนะไม่ได้กลัวว่าสามเม็ดนี้จะตายนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือบริเวณกลางกระดานที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ของสีขาวเนี่ยผมไม่เหลือบ้านอยู่เลยนะเปรียบเทียบกันในเกมจริงที่เราจะเห็นกับโอ้โหบ้านกลางกระดานเกิดขึ้นมาโอ้โหเพียบเลยเป็น แถวแนวนี้เกิดขึ้นมาประมาณหก เจ็ด แปด เก้าแต้มเนี่ยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเกิดขึ้นเยอะพอสมควรนะฮะ คงจะเป็นโอกาสสุดท้ายครับผมตรงนี้เองที่ที่ แหมที่ขาวเอ้ที่ดำเองพลาดโอกาสไปนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นเองก็นะก็เนี่ยเนี่ยกลายเป็นการการกระดานเกิดบ้านขึ้นมานะครับผมนะใหญ่พอสมควรด้านนี้ก็เกิดด้านนี้ก็เกิดนะฮะ ซึ่งก็หลังจากนั้นก็ มาเอ็นเกมยังไงก็สู้ไม่ได้แล้วนะแม้แต่ตรงนี้จะได้กินไปก็ตามนะซึ่งแก๊ปเองก็เดินค่อนข้างฉลาดนะผมก็ผมว่าเขาคงจะนั่งนับแต้มแล้วก็อ่านมาพอสมควรว่าตัวเองพอแล้วนะฮะตรงไหนทิ้งได้ก็ทิ้งนะฮะแม้แต่เม็ดนี้เองเนี่ยนะฮะเม็ดนี้ก็เป็นเม็ดที่ เอ ไอ เนี่ยเม็ดนี้ถอยเนี่ยครับ ก็เป็นเป็นเม็ดที่ เอ ไอ แนะนำเหมือนกันฮะให้ถอยเม็ดนี้ซึ่งแก๊ปก็เดินเม็ดนี้เหมือนกันนะครับผมซึ่งก็เรียกว่าแหมไม่เสีย แรงที่เป็นสีดั้งนะครับผมก็สามารถเอาชนะกระดานนี้ไปได้นะครับผม การชนะของแก๊ปก็เลยทำให้ผลนะครับผมแก๊ปเองตอนนี้เท่ากับชนะมาสองกระดานรวดแล้วนะฮะ และผลทำให้ทีมของ Smartheart เองเนี่ยชนะ สองหนึ่ง นะจากตอนแรกแพ้กระดานแรกก่อนแล้วก็ตีโต้กลับมาชนะสองกระดานรวดนะครับผม แก๊ปเองก็จะยืนพื้นที่จะแข่งกระดานต่อไป และถ้าเกิดแก๊ปสามารถชนะในกระดานที่สามได้ทีนี้ก็จะเริ่มมีรางวัลให้แก๊ปแล้วนะเราก็จะมีถ้วยชนะติดกันสามกระดาน ซึ่งในการแข่งขันนี้นะครับชนะติดกันนี้มันเท่มากนะครับผม ก็ติดตามในวันเสาร์หน้านะวันเสาร์ที่ เอ่อ
ท่อนครับว่าก็ติดตามได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด และ หนึ่ง เอาไหม
ติดตามในรอบต่อไปได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมและ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับในรอบที่ สี่ แล้วก็ ห้า หก เจ็ด แปด ในสัปดาห์นั้น ติดตามกันได้ครับสวัสดีครับ